สวัสดีครับพบกับ Lava Benco Y50 Pro ครับมือถือ Android Go ราคาประหยัดนะครับราคาแค่ 2,190 บาทเท่านั้นเองนอกจากราคาถูกยังแถมหูฟัง True Wireless ตามภาพให้อีกชิ้นหนึ่งด้วยนะครับสเปคต่างๆก็เพียงพอการใช้งานทั่วไปนะครับลงแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ใช้ได้นะครับในกล่องมีอะไรบ้างอย่างแรกก็คือเคสกับฟิล์มนะครับแถมให้เช่นกันมีสายชาร์จให้นะครับรวมถึงหูฟัง Small Talk ที่เสียบฟังวิทยุหรือคุยสายได้นะครับรวมถึง Wall Charge นะครับ สำหรับหน้าจอมากับจอ IPS 5.71 นิ้วนะครับการแสดงผลถือว่าโอเคเลยเพราะว่าเป็นจอ HD Plus ที่ขนาดค่อนข้างเล็กกันนะครับสามารถใช้งานมือเดียวได้สบายๆเลยแล้วก็เหมาะกับการดูหนังใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆได้ทั่วไปนะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างบางครับแล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อครบทั้งหูฟัง 3.5 พอร์ต Micro USB รวมถึงปุ่ม power ต่างๆนะครับแล้วก็มีฝาหลังเป็นแบบ metallic ซึ่งตัวนี้ก็จะมีลาย texture ที่เห็นลางๆนะครับก็ดูสวยดีนะแล้วก็มีจุดสแกนลายนิ้วมือตรงกลางด้วยนะครับรวมถึงมุมซ้ายบนที่เป็นกล้องนะครับตัวนี้สามารถถอดฝาหลังได้ด้วยนะครับซึ่งฝาหลังเมื่อถอดมาแล้วก็จะเจอกับแบตเตอรี่แล้วก็ช่องใส่ซิมนั่นเองสำหรับระบบเนี่ยก็มากับ Android 9 นะครับเป็น Android Go นะที่สามารถลงแอปพลิเคชันใช้งานได้ทั่วไปจาก Play Store นะครับมี วิทยุ FM ให้คุณสามารถฟังเพลงได้รวมถึงพวก Utility ต่างๆ อย่างแอปอัดเสียงตัวจัดการไฟล์ต่างๆนะครับสามารถเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆได้ตามปกติ Facebook IG นะครับรวมถึง TikTok ก็สามารถเล่นได้เช่นกันแน่นอนว่ารองรับเป๋าตังนะครับรวมถึงแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆนะครับคุณสามารถสแกนจ่ายตังโอนตังอะไรต่างๆได้ตามปกติซึ่งผม ทดลองใช้แล้วนะครับก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย เนี่ยอย่าง TikTok ก็สามารถดูได้เล่นได้ตามปกตินะครับแม้ว่าจะเป็น Android Go ก็ตามเช่นเดียวกับ Netflix ครับคุณสามารถดูคอนเทนต์ Netflix ได้เลยนะครับแล้วบนหน้าจอแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างคมชัดอยู่นะก็สามารถดูได้แน่นอนครับรวมถึง YouTube นะเรื่องของกล้องเนี่ยก็ใส่มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับมี Auto Focus รวมถึงฟีเจอร์การใช้งานพื้นฐานต่างๆอย่างโหมด Beauty นะครับรวมถึง HDR ต่างๆรวมถึง Bokeh Mode ที่สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับก็ถือว่าครบครันในแบบมาตรฐานนะครับเมื่อเทียบกับมือถืออื่นๆในราคาเท่ากันนะครับ ส่วนวิดีโอก็ถ่ายได้ที่ 720p นะครับก็เพียงพอการใช้งานทั่วไปอัพโซเชียล IG TikTok อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มี Night Mode ด้วยนะสำหรับใครที่ถ่ายกลางคืนนะครับคุณภาพรูปถ่ายผมว่าค่อนข้างดีนะคือดีกว่า Y10 ที่เคยรีวิวแน่นอนนะครับก็สามารถถ่าย เป็น outdoor เป็น indoor ได้ตามปกตินะครับสีสันนะครับรวมถึงการ HDR ต่างๆผมว่าค่อนข้างดีนะกับมือถือราคาแค่ 2,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับใช้ได้เลยครับเรื่องของเซลฟี่ก็สามารถถ่ายได้ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับจะเห็นว่ากล้องหน้าเนี่ยคุณภาพดีทีเดียว เรื่องเกมผมทดสอบ ROV นะครับก็พบว่าสามารถเล่นได้ครับที่ 30 เฟรม ซึ่งก็ถือว่าเกินความคาดหมายนะ เพราะสเปคก็ไม่ได้สูงมากแล้วก็แรม2 กิกเท่านั้นเอง สรุปเลยแล้วกันกับ Lava Benco Y50 Pro นะครับก็เป็นมือถือเบสิกที่เรียกว่าใช้งานได้ครบนะครับจะลงแอปพลิเคชันใช้เป๋าตังสแกนไทยชนะ สแกนจ่ายตังต่างๆ ได้ตามปกตินะครับเปลี่ยนแบตได้ถอดฝาหลังได้เองครับคือซ่อมบำรุงเนี่ยง่ายมาก และราคาไม่แพงครับอย่างที่บอกคือ 2,190 บาทนะครับแล้วก็มีหูฟังแถมให้ด้วยวางจำหน่ายแล้วนะครับ